นะคะ ค่ะ จากเมื่อชั่วโมงที่แล้วสืบเนื่องนะคะ ที่ครูบอกว่าให้เด็กๆไปค้นคว้าข้อมูล เกี่ยวกับระบบขับถ่ายของเรามา ซึ่งเด็กๆหลายๆคนที่ส่งมาทำถูกหมดเลยนะคะ ไม่มีใครผิดนะ ครูดูแล้วนะคะ เก่งมากเลย ทีนี้นะคะ ระบบของเราที่เราพูดถึงระบบขับถ่าย ระบบขับถ่ายก็ถือว่าเป็นระบบที่สำคัญอย่างหนึ่ง เวลาที่เรากินอาหารเข้าไป หรือแม้กระทั่งเราหายใจเข้าไป ถ้าเราไม่มีการขับถ่ายของเสียออกมานอกร่างกาย ร่างกายของเรานะคะ ก็จะทำงานระบบแปรปรวนทั้งหมดเลย แล้วก็จะทำให้เกิดการเสียชีวิตได้นะคะ มีใครไม่หายใจบ้าง มีไหม ธนโชติบอกว่าผมหายใจเข้า แต่ผมไม่ต้องหายใจออก มีไหม มีไหม ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จำเป็นเลยที่จะต้องมีการหายใจเข้านะคะ แล้วก็มีการขับถ่ายของเสียออกมา โดยการหายใจออกก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองนะคะ เรากินน้ำเข้าไปเยอะมากเลย อัญญาลินบอกวันนี้หนูกินน้ำสองขวดค่ะครู แต่หนู อ่า ฉี่ ไม่ฉี่เลยนะคะ เดี๋ยวเพื่อนบอกว่าเข้าซูมไม่ได้ เดี๋ยวครูขออนุญาตดูเพื่อนแป๊บนึง ครูครับยังไม่ซูมใช่ไหม พิมพ์บอกเพื่อนดีว่าซูมแล้วเข้ามาเลย ครูจะได้ไม่ต้องเข้า ใครก็ได้พิมพ์บอกเฟิร์สให้หน่อย บอกว่าเข้าแล้ว ให้เข้ามาได้เลย บอกให้เข้ามาได้เลย เออ ดีมาก กัญญาพัฒน์ ขอบคุณค่ะ อ่ะ ทีนี้นะคะ เราก็บอกว่าทุกอย่างเนี่ย มันต้องมีระบบนะคะของมัน ระบบขับถ่ายนะคะ ของเสียออกมา การขับถ่ายของเสียเนี่ย ที่เราเรียนไปแล้ว มันก็จะแบ่งออกเป็นนะคะ สามสถานะเลย คือของแข็ง ของเหลว แล้วก็แก๊สนะคะ ของแข็งคืออุจจาระ อุจจาระเนี่ยถือว่าอยู่ในรูปของของแข็งนะ โดยอวัยวะที่ทำหน้าที่ หน้าที่ในการขับถ่ายของเสียนะคะ ในรูปของอุจจาระก็คือลำไส้ใหญ่นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ อีกอันนึงนะคะ ก็คือในรูปของของเหลว ในรูปของของเหลวก็จะมีเหงื่อกับปัสสาวะ เหงื่อนะคะ ก็จะเป็นในรูปของผิวหนัง ผิวหนังขับถ่ายของเสียในรูปของเหงื่อขึ้นมา แล้วก็ปัสสาวะก็คือไต ถูกไหมลูกนะคะ แล้วอีกหนึ่งอันก็คือปอด ปอดทำหน้าที่ในการขับถ่ายของเสียในรูปของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ถูกไหม ทีนี้ครูอ่ะให้รูปไปมันเป็นรูปของอวัยวะก็คืออะไรลูก ไตนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปดูซิว่า เฮ้ย ไอ้แต่ละส่วนเนี่ยมันคืออะไร แล้วก็มันทำหน้าที่อะไรนะคะ ในระบบขับถ่าย เด็กๆพร้อมยังลูก?
โอเค งั้นชีตของตัวเองขึ้นมาค่ะ นะคะ อันนี้เป็นรูปของชุติการนะคะ ชุติการเขาก็ทำมาถูกต้องนะคะ อ่ะ เรามาดูที่ตัวแรกก่อนเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ อยู่ชั้นนอกสุดเลย ชั้นนอกสุดเราจะเรียกว่าเนื้อเยื่อชั้นคอร์เทกซ์นะคะ ชั้นคอร์เทกซ์จะเป็นตัวที่หุ้มนะคะ หุ้มอวัยวะก็คือไตอีกทีหนึ่ง หน้าที่ของมันเป็นเนื้อเยื่อที่แบบป้องกันอันตรายนะคะ ให้แก่ตัวไตนะคะ อันนี้เราเรียกว่าเนื้อเยื่อคอร์เทกซ์ เนื้อเยื่อคอร์เทกซ์ค่อนข้างที่จะมีความหนา ค่อนข้างที่จะมาก เพราะว่ามันจะคุมทุกอย่างเลย ทำหน้าที่เหมือนกับแบบว่าประตูบ้านอะนะคะ กั้นเอาไว้ไม่ให้สิ่งแปลกปลอมเนี่ยมันหลุดเข้าไปในตัวไตได้เลย หรือว่าไปกระเทือนกับตัวไตได้เลย คือเนื้อเยื่อคอร์เทกซ์นะคะ บอกเฟิร์สยังไม่จบให้เฟิร์สเข้ามานะคะ ต่อมาชั้นถัดมานะคะ ก็เป็นเนื้อเยื่ออีกนะคะ อยู่ในทำหน้าที่เลยนะคะ เข้าไปคุมนะคะ อวัยวะที่อยู่ภายในของตัวไตนะคะ พวกกรวยไตต่างๆอ่ะ เราจะเรียกว่าเนื้อเยื่อนะคะ เมดูรา อันนี้เด็กๆก็ไม่ต้องซีเรียสมากของหนูว่าอยู่เป็นระดับประถมนะคะ แต่ว่าครูก็อยากให้เด็กๆอ่ะรู้นะคะ ก็อันนี้เป็นความรู้ที่ต้องเพิ่มเติมไปนะ แต่ว่าก็อ่าเราจะได้ไปศึกษามากขึ้น ก็คือตอนอยู่มสองนะ แล้วหนูเห็นอันนี้ไหมที่เป็นหลอดยาวๆมา ไอ้หลอดยาวๆอ่ะนะคะ เราจะเรียกว่านะคะ กรวยไตนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็ได้ใช้อีกอย่างหนึ่งคือท่อ ท่อนะ ท่อไต หน้าที่เลยทำหน้าที่อะไรในการกรองลูก กรองของเสียทุกอย่างเลยออกจากเลือดนะคะ ในเลือดของเราเนี่ยมันมีของเสียอยู่ กรวยไตก็จะช่วยกรอง กรองปัสสาวะ กรองทุกอย่างเลยนะคะ ของเสียออกมานะคะ แล้วก็อันต่อมานะคะ ไออันนี้อันใหญ่ๆ อันใหญ่ๆนะ อันใหญ่ๆคือหลอดเลือดแดงค่ะ หลอดเลือดแดงก็คือนำเลือดที่มีออกซิเจนนะคะ สูงนะคะ ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย แต่พอมาอยู่อย่างนี้ปุ๊บ นั่นแหละนะคะ มันก็เชื่อมโยงกับไตได้นั่นเองนะ ต่อมาอีกขนาดหนึ่งก็จะเป็นหลอดเลือดดำนะคะ หลอดเลือดดำจะมีขนาดเล็กกว่าหลอดเลือดแดง จำไว้นะ หลอดเลือดดำจะมีขนาดเล็กกว่าหลอดเลือดแดงนะคะ อ่ะ อันนี้ <coughs> เป็นท่อๆไหลลงมานะคะ ที่เราเรียกว่าหลอดไตนะคะ อ่ะ แล้วก็มาสิ้นสุดที่อันสุดท้ายนะคะ อันสุดท้ายแน่นอนเป็นกระเพาะอะไรลูก เด็กๆกระเพาะอะไร เออ กระเพาะปัสสาวะ คือไตอะมันกรองของเสีย พอกรอง กรองปุ๊บ มันก็ส่งมาที่ท่อหลอดไต แล้วก็เข้าสู่กระเพาะปัสสาวะแบบนี้ เข้าใจยัง ไอ้อันสีเหลือง ๆ ที่ครูวาดนะคะ มันก็ปิดท้ายลงมาที่กระเพาะปัสสาวะนั่นเอง แล้วต่อจากกระเพาะปัสสาวะเป็นท่อ ๆ ก็คือท่อปัสสาวะที่ไว้ให้หนูฉี่นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือนะคะ อ่า ส่วนประกอบต่างๆ แล้วก็อวัยวะนะคะที่เกี่ยวกับตัวไตทั้งหมดนั่นเองนะคะ อะ ทีนี้ ตรงนี้มีใครสงสัยอะไรบ้างไหม? ถามว่าแล้วถ้าไตของเราอะมันทำงานผิดปกติอะ ทำงานผิดปกติ มันน่าจะส่งผลต่อระบบขับถ่ายไหม? ส่งผลหรือไม่ส่งผล? ถ้าไท เอ่อ ไตเราทำงานไม่ได้เลยอะ ระบบขับถ่ายเราจะมีปัญหาไหมลูก? อืม มีไหมครับ? มี นั่นเอง เพราะฉะนั้นเด็ก ๆ ฟังครูไว้ให้ดีนะ ใครที่ปวดฉี่บ่อย ๆ แล้วชอบอั้นฉี่ อย่าอั้นนะ เพราะว่าพอเราอั้นฉี่ปุ๊บ จะทำให้เราเป็นท่อปัสสาวะอักเสบ นะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงฟังครูให้ดีนะ ท่อปัสสาวะของผู้หญิงจะสั้นกว่าของผู้ชาย ถ้าเราอั้นฉี่บ่อย ๆ หรือเรากินน้ำน้อย ๆ กระเพาะปัสสาวะเราจะเกิดการอักเสบได้ การอักเสบจะทำให้เราเป็นยังไงอะ อันดับแรกหลัง เพราะว่ามันส่งผลต่อกรวยไต ฟังครูให้ดีนะ ผู้ชายก็เหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าผู้ชายเป็นไม่ได้นะ ส่งผลต่อกรวยไตนะคะ กรวยไตของเราจะเกิดการอักเสบ เพราะ ไม่ใช่กระเพาะปัสสาวะอักเสบอย่างเดียวนะ มันส่งผลกระทบไปต่อกรวยไต พอกรวยไตอักเสบปุ๊บ แล้วถ้ากรวยไตมันอักเสบมันทำงานไม่ได้ไง พอมันทำงานไม่ได้มันจะเกิดภาวะที่เราเรียกว่าไตวายนะคะ ไตวาย เพราะฉะนั้นแล้วถามว่าอันตรายไหม แค่เราบอกว่าเราไม่ เราอั้นฉี่เอาไว้อะ เรากินน้ำน้อยอะ เออ ทำไมมันถึงแบบรุนแรงขนาดนี้ เสียชีวิตได้เหมือนกันนะ อันดับแรกเลยท่อปัสสาวะเราอักเสบก่อน ท่อปัสสาวะอักเสบปุ๊บ มันฉี่ออกมาไม่ได้อะ ฉี่มันก็จะล้น ล้นอยู่อีตรงท่อตรงเนี้ย พอเราบอกว่า เฮ้ย เราฉี่ไม่ได้ เพราะมันอักเสบอะนะคะ ปัสสาวะมันก็จะไปค้าง ค้างที่หลอดไตแบบนี้ พอค้างอยู่อย่างเงี้ย แล้วมัน แล้วไตมันก็บอกว่าไม่สนใจหรอก ปัสสาวะแกจะค้างหรือไม่ค้างฉันไม่สนใจหรอก ฉันก็กรองไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนในที่สุดมันเต็มอะ พอมันเต็มทำยังไงอะนะคะ มันก็ไปอยู่ขังฉี่ของเราเนี่ย มันก็จะไปขังอยู่ที่กรวยไต พอไปขังอยู่ที่กรวยไตทำไงอะ ไตเกิดการติดเชื้อดิ พอเกิดการติดเชื้อปุ๊บนะคะ ก็ทำให้เกิดการอักเสบ พอเกิดการอักเสบแล้วนะคะ มันก็ทำให้เกิดภาวะไตวาย พอไตวายเสียชีวิตได้นะนะคะ ทีนี้ไตของมนุษย์เรามันมีสองข้างถูกปะ ถ้าสมมุติครูบอกว่า เฮ้ย ไตของครูอะข้างเนี้ย ข้างซ้ายมือ ซ้ายมือของหนูนะ ดู มันไม่ดีอะ แล้วครูตัดไตข้างซ้ายอันเนี้ยทิ้งไปเลย ถามว่าครูยังมีชีวิตอยู่ได้ปะ เด็กๆ ได้ยินไหมลูก ถามว่าถ้าสมมติว่าไตของเราอะถูกตัดทิ้งไปข้างหนึ่งอะ หรือใช้งานไม่ได้ข้างหนึ่งอะ เรายังมีชีวิตอยู่ได้ไหม อ่า ใครว่าไม่ได้พิมพ์หนึ่ง ใครว่าได้พิมพ์สองมา อ่ะเร็ว เร็วๆ อ่ะพิมพ์ ใครว่าได้พิมพ์หนึ่ง ใครว่าไม่ได้พิมพ์สอง ดูซิจะถูกกี่คน อ่ะพลวัตบอกว่าสองนะคะ เฟิร์สบอกว่าหนึ่งนะคะ ชิติการบอกว่าหนึ่ง อ่า ลองดูซิ เราคิดว่าถ้าเราขาดไปข้างหนึ่ง เราจะมีชีวิตอยู่ได้ไหม อืม รวินธิดา อ่า ดูอติรสนะคะ มันธนา อ่า ดีมาก ดีมาก พิมพ์มา ผิดถูกไม่เป็นไร ครูไม่เคยว่าอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะได้มาทำความเข้าใจกันนะคะ อ่ะ เด็กๆ ฟังครูให้ดีนะ อนุญาตให้ดีใจได้นะคะ ใครตอบถูกก็ดี แต่ใครตอบผิดไม่เป็นไร เดี๋ยวคำถามหน้าเอาใหม่นะคะ ถามว่าไตของมนุษย์เราถูกไหม ครูบอกว่าถ้าครูตัดข้างซ้ายไป ครูจะยังมีชีวิตอยู่ได้ไหม คำตอบคืออยู่ได้ค่ะ แต่ไอ้ไตข้างที่อยู่ได้เนี่ย มันก็จะต้องทำงานหนักหน่อยนะคะ แล้วปัจจุบันมีการเปลี่ยนถ่ายอวัยวะที่เราเรียกว่ากรวยไต หรือสละไตให้กันได้ สมมุตินะครูไตวาย อย่างเงี้ย เออ พอไตวายปุ๊บนะคะ ลูกครูมีไตสองข้าง ลูกครูก็สามารถเอาไตของเขาผ่าตัดเนี่ย มาปลูกถ่ายให้กับครูได้ เข้าใจยังนะคะ การปลูกถ่ายอวัยวะของไตไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นแม่ลูกพ่อลูกกันเท่านั้น คนอื่นก็ได้ แต่ต้องให้กรุ๊ปเลือดนะคะ มันสามารถเข้ากันนะคะ ร่างกายเราอะปลูกถ่ายอวัยวะได้นะ หัวใจอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ เราบอกว่าเราหัวใจรั่ว เราต้องการผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจ แต่เราก็ต้องไปเอาหัวใจของคนอื่นมานะ มันไม่มีหัวใจเทียมนะ ไตเนี่ยมันมีแค่กรวยไตเทียมที่มาช่วย แต่อวัยวะที่เป็นไตแท้ๆต้องใช้ไตจริงๆนะคะ จากมนุษย์ที่เขาอาจจะเสียชีวิตแล้ว ที่เขาถึงได้มีไง ลองคิดดูนะ ที่เขามีว่าให้เราอะ เมื่อเราเสียชีวิตลงอะ เราบริจาคร่างกายอะไร ได้บ้างนะคะ เมื่อเราเสียชีวิตลง เขาก็จะดูเลยว่า เอ้ย อวัยวะภายในของเราเนี่ย มันมีส่วนไหนใช้งานได้ เขาก็จะผ่าตัดออกมา เช่นเลนส์แก้วตา ตาของเราเนี่ยใช้แค่เลนส์แก้วตานะ หัวใจ นะคะ ไต พวกนี้นะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะผ่าตัดแล้วก็เก็บเอาไว้นะ เขาไม่ได้แช่ตู้เย็นนะนะคะ เขาเก็บเอาไว้ในที่อุณหภูมิทางการแพทย์ เสร็จแล้วเขาก็จะเอาไปถ่ายให้กับผู้ป่วยที่ต้องการอวัยวะต่างๆเหล่านั้น แต่ด้วยความที่คนไทยเราเนี่ยมีความเชื่อ มีความเชื่ออย่างหนึ่งว่า เฮ้ย ถ้าเราตายไปอ่ะ แล้วร่างกายเราอ่ะ มันถูกดึงหัวใจไป ถูกดึงตับไป ถูกดึงไตไป แล้วเกิดชาติหน้าเราอ่ะ เราอ่ะ จะไม่มีอวัยวะครบถ้วนนะคะ ก็เลยทำให้คนไม่ค่อยไปบริจาค พอไม่ไปบริจาคเนี่ย มันก็เกิดภาวะการขาดแคลน คือมันน้อยอ่ะ คนที่เขาต้องการจะปลูกถ่ายอ่ะมันเยอะนะ เพราะคนเป็นนู่นเป็นนี่หมด แต่คนบริจาคมันก็น้อยนะคะ แต่ทางหลักการทางวิทยาศาสตร์อะนะคะ ในความคิดของครูอะไม่เป็นไรหรอก เราตายไปแล้วอะ พอเราตายไปแล้วเราไม่รู้หรอกว่า เอ้ย ตัวเราเขาเอาหัวใจเราออกไปเราจะเจ็บไหมนะคะ หรือเราจะเป็นอะไรไหม ให้เราเอาไปให้กับคนอื่นเนี่ย มันน่าจะเกิดประโยชน์มากกว่านะ จริงๆนะคะ อันนี้นะ ในความคิดของครู แล้วหลักพระพุทธศาสนาเขาบอกว่าการให้ที่ดีที่สุดอะนะคะ การทำบุญครั้งใหญ่ที่สุดอะ คือการให้ชีวิตของคนเรา เราลองคิดดูนะ ถ้าเราตายไปแล้วร่างกายเราเอาไปเผาใช่ไหม มันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลย แต่ถ้าสมมติว่าเราตายไปปุ๊บ แล้วอวัยวะภายในของเรามันได้ไปต่อชีวิตคนอื่น ซึ่งคนนั้นเขาอาจจะมีลูกที่เขาจะต้องดูแลต่อ หรือเขาอาจจะมีพ่อมีแม่ที่เขาต้องดูแลต่อ อันนี้มันน่าจะเกิดประโยชน์มากกว่านะคะ ซึ่งถ้าใครนะคะสนใจ แต่อย่างวัยเด็กๆเนี่ยยังทำไม่ได้ ต้องโตก่อนนะคะ ก็สามารถไปบริจาคร่างกายได้นะคะ ให้กับที่ศิริราชหรือว่าพวกของสภากาชาดนั่นเองนะคะ เด็กๆ อ่ะ ทีนี้พอมาพูดถึงเรื่องของเรานะ เราบอกว่าหลังจากที่เรารู้อันนี้ไปละ เรามาดูการขับถ่ายที่มาเขียนเป็นสรุปนะคะ การขับถ่ายของเสียก็จะเป็นการกำจัดของเสียออกนอกร่างกายใช่ไหมลูก เราไม่ว่าจะเป็นในการควบคุมปริมาณน้ำในร่างกายนะคะ หรืออะไรก็แล้วแต่ โดยมันจะมีอวัยวะแบ่งเป็นลำไส้ใหญ่ ถูกไหมนะคะ ปอด ผิวหนัง แล้วก็ไต โดยที่ลำไส้ใหญ่ก็จะขับถ่ายของเสียในรูปของอุจจาระนะคะ ปอดก็ขับถ่ายของเสียในรูปของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะลูกนะ ไม่ใช่ลมหายใจออกก๊าซคาร์บอนไม่ได้ถูกขับถ่ายโดยจมูกนะ อวัยวะคือปอดนะคะ แล้วต่อมานะคะ ปัสสาวะก็ถูกขับถ่ายของเสียมาในรูปของไตนะคะ ผิวหนังก็ขับถ่ายของเสียออกมาในรูปของเหงื่อนั่นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ หลังจากนี้นะคะ เด็กๆคนไหนได้ไปทดสอบหลังเรียนในหน่วยที่หนึ่งมาแล้วบ้าง เด็กๆเอ้ย ไปสอบกันมายัง อืม คนที่บอกว่าสอบไม่ทันน่ะ ครูไปเปิดระบบให้แล้วนะ ให้รีบเข้าไปสอบได้เลย ได้แค่ถึงภายในอาทิตย์นี้เท่านั้นนะ เข้าใจไหมคะ เดี๋ยวครูจะได้เข้าไปเช็คคะแนน แล้วก็ตรวจคะแนนนะ อันนี้ก็คือสรุปนะคะของสัปดาห์ที่แปดนั่นเองนะคะ เด็กเสร็จแล้วใช่ไหม มีใครสงสัยไหมลูก กับใบงานตัวนี้ มีไหมคะ เด็กๆบอกสงสัยไหมครับ อืม เก่งมากนะคะ มีใครอยากถามคำถามอะไรรอบตัวไหม เกี่ยวกับเรื่องอวัยวะ ถามมาได้เลย มีเวลาเหลือเนี่ย เดี๋ยวจะตอบให้ มีใครสงสัยบ้าง เร็ว มีใครอยากถามบ้าง น้ำลายหนูเกิดขึ้นมาได้ยังไงคะครู แล้วน้ำลายหนูมีประโยชน์อย่างไร ถ้าร่างกายของเราไม่มีน้ำลายจะเป็นอย่างไร เคยสงสัยไหม เคยสงสัยไหมลูก อ่า ถามมา น้ำมูกใช่ไหม อ่ะ ฟังครูให้ดีนะ ภายในจมูกของเรา อ่ะ เด็กๆ ดูจมูกของตัวเองนะ ภายในจมูกของเรา มันจะมีขนจมูกอยู่ถูกปะ ทุกคนต้องมีขนอยู่ในรูจมูก ถูกไหม ที่เราเรียกว่าขนจมูก ห้ามไปดึง ไปถอนมันนะ เพราะว่าขนจมูกเนี่ย มันจะเป็นด่านแรกเลย ในการช่วยกรองฝุ่นละออง และสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ในร่างกาย โดยระบบทางเดินหายใจ เสร็จแล้วเนี่ย เราเดินไปตามท้องถนนเนี่ย เราจะเห็นเลยว่าอากาศมันไม่ได้บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมลูก อากาศมีการปนเปื้อนของฝุ่นละอองของเชื้อโรคต่างๆ แล้วเมื่อเราหายใจเข้าไปปุ๊บ ไอ้ขนจมูกของเราเนี่ยนะคะ มันก็จะไปจับเอาฝุ่นละออง เป็นหน้าที่เหมือนกรองอะ กรองฝุ่นละอองเอาไว้ แล้วด้วยความที่เราหายใจเข้าในอากาศมันมีไอน้ำ หายใจออกก็มีไอน้ำ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์บวกน้ำออกมาด้วย มันก็เลยทำให้ภายในจมูกของเราเนี่ย มันเกิดความชื้น พอมันเกิดความชื้นไอ้ฝุ่นละอองที่มันเข้าไปเนี่ย แล้วไอ้ขนจมูกเรามันจับถูกไหม มันก็จะไปทำให้ขี้มูกเนี่ย ให้ฝุ่นละออง ไม่ใช่ขี้มูก มันเป็นฝุ่นละออง ทำให้ฝุ่นละอองอ่ะ มันเกิดการรวมตัวกัน เข้าใจไหมลูก พอมันเกิดการรวมตัวกัน มันก็กลายมาเป็นขี้มูกนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เด็กๆก็บอกว่า เฮ้ย ไอ้ฝุ่นละอองที่มันจับตัวกันบวกกับความชื้นที่มันอยู่ภายในจมูกของเราเนี่ย มันก็จะรวมตัวกันมาเป็น เป็นขี้มูก ส่วนไอ้น้ำมูก น้ำมูกฟังให้ดีนะ น้ำมูกเป็นของเหลวถูกไหมคะ น้ำมูกเกิดจากการที่สิ่งแปลกปลอมเนี่ย มันตกเข้าไปละ แล้วมันไปที่ระบบทางเดินหายใจของเรานะคะ มันเป็นพวกเชื้อโรค ถ้ามันลงเข้าไปที่ปอดของเรานะคะ มันจะทำให้ปอดของเราเกิดการอักเสบได้นะคะ ไอ้ตัวขี้มูกพวกเนี้ยมันคือเชื้อโรคที่มันไปรวมกับพวก อ่า ระบบทางเดินที่มันเป็นเหมือนคล้ายๆกับของเหลวอะ เป็นเมือกๆอะ ในร่างกายของเราเนี่ยไม่ว่าทางเดินหายใจหรือทางเดินอาหารนะ มันจะมีลักษณะหลอด อ่า ทางเดินหายใจกับทางเดินอาหารมันจะมีลักษณะเป็นเมือกๆ พอเชื้อโรคอะมันไหลลงไปมันก็ไปจับกันกับไอ้เมือกๆตัวเนี้ย พอจับกันเป็นเมือกๆอะนะคะ มันก็เลยทำให้เกิดเป็นเสมหะขึ้นมา เสมหะขึ้นมานะ สังเกตดิเวลาที่เราไม่สบายอะ เราจะอยาก อยากขากเสมหะ เคยไหม?
เหมือนเราพูด ๆ แล้วมันมีเสมหะอยู่ในคออะนะคะ แล้วก็ถ้าเราบอกว่า เฮ้ย มันเสมหะอะ มันจะตกลงไปแล้วนะคะ เราก็สั่งออกมา มันก็จะเป็นน้ำมูก แล้วน้ำมูกก็แบ่งเป็น สอง แบบ คือน้ำมูกแบบใส ๆ อะ กับน้ำมูกที่แบบเป็นขุ่น ๆ น่ะ น้ำมูกที่เป็นใส ๆ แสดงว่าเราทาง ระบบทางเดินหายใจเราอะ มันทำงานผิดปกติแล้ว มันมีเชื้อโรคลง แต่ว่าเชื้อโรคเราอะนะคะ ที่มันอยู่ในน้ำมูกใส ๆ อะ มันยังไม่ได้ลงลึกไปยันถึงขั้นปอดหรือเสมหะนะคะ แต่ไอ้น้ำมูกที่มันเป็นข้น ๆ เหนียว ๆ เป็นสี ๆ อะ อันนั้นคือร่างกายเราเกิดการติดเชื้อพวกไวรัสแล้วนะ งงไหมเนี่ย อ้าว เงียบนี่คือปิดไมค์หรือว่าอะไรกันเนี่ย ขอเสียงหน่อย ดิ มี มีใครมีคำถามอีกบ้าง นี่ถามดิอยากให้ถาม ทำไมเราต้องไอ ทำไมเราต้องจาม ทำไมเราจาม เล็บใช่ไหม ส่วนของเล็บอะรู้เปล่าว่าเล็บอะคือกระดูกนะ แต่เป็นกระดูกที่อ่อนอย่างหนึ่งนะคะ เป็นการงอกขึ้นมาของอวัยวะ อวัยวะนิ้วของเราอะจำเป็นเลยที่จะต้องมีเล็บ ถ้าเราไม่มีเล็บลองนึกถึงดินะคะ ผิวหนังที่มันอยู่ภายใต้อะ มันก็จะได้รับการกระทบกระเทือนหรือกระแทก ไอ้เล็บเนี่ยมันถือว่าเป็นกระดูกส่วนของกระดูกอย่างหนึ่งนะ แต่มันเป็นกระดูกที่แบบไม่มีเส้นประสาทอะ สังเกตเราตัดเล็บเราไม่เจ็บ ถูกเปล่า ยกเว้นเราตัดเล็บเราไปโดนเนื้อ เราก็จะเจ็บ ทุกคนต้องมีเล็บลูก เล็บทำหน้าที่ในการปกป้องนะคะ อ่า เส้นเลือดต่างๆที่อยู่บริเวณในนิ้ว ปลายนิ้ว ปลายเท้าของเรา เล็บมันงอกได้ใหม่ เพราะมันเป็นส่วนกระดูก แต่เป็นกระดูกที่ไม่มีเส้นประสาท คนเคยเห็นไหมเขาถอดเล็บอะ เคยเห็นเขาถอดเล็บปะ ที่เขาเดินเตะๆอะไรแล้วเขาก็ต้องถอดเล็บออกอะ สักพักหนึ่งเล็บก็งอกขึ้นมาใหม่ได้ แต่ถ้าแขนขาดเนี่ยต่อไม่ได้นะ แขนหลุดกระเด็นไปอย่างเงี้ย ก็เมื่อกี้ก็บอกไปแล้ว จำได้ใช่ไหมที่บอกว่าทำไมร่างกายของเราต้องมีเล็บ แสดงว่าเด็กๆได้ฟังกันไหมเนี่ย ฟังเนาะ อ่า ต่อมา อ่า มีใครถามคำถามอีกเร็วให้อีกสามนาที คิ้วเป็น นะ ได้ คิ้วอะถือเป็น ได้ รู้เปล่าว่าคิ้วคืออะไร คิ้วคือขนนะ คิ้วอะเป็นส่วนของขนที่ขึ้นในร่างกาย ทำหน้าที่แบบว่า ช่วยแบบว่าป้องกัน ปกปิดให้ความชุ่มชื้น อะไรอย่างเงี้ย คิ้วนี่ถือว่าเป็นขนนะ สังเกตคนที่คิ้วไม่ค่อยมีนะคะ ก็อวัยวะขนตามแขนตามขาก็จะ จะไม่ค่อยเยอะด้วย แต่เยอะไปก็ไม่ดีเหมือนกันนะคิ้ว ผู้ชายมีอะไม่เป็นไรหรอก ผู้หญิงมีมันก็จะหนา ๆ นิดหนึ่ง ให้รู้ไว้คิ้วคือขนนะคะ ทำหน้าที่เลย เด็ก ๆ รู้ใช่ไหม คิ้วทำหน้าที่อะไร ป้องกันฝุ่นละอองที่จะสามารถตกลงมานะคะ สู่ในตาของเราได้ เช่นเดียวกับขนตานั่นเอง ธรรมชาติสร้างอวัยวะขึ้นมา เพื่อตอบสนองต่อการต้องการของมนุษย์เราอยู่แล้ว ฟันก็ถือว่าเป็นกระดูกนะ แต่เป็นกระดูกที่แข็งแรงที่สุดนะ เป็นส่วนที่แข็งแรงที่สุดเลย แข็งแรงกว่ากะโหลกอะ ไม่ได้หมายความว่าทุบแล้วมันจะแบบว่าไม่แตกหรืออะไรนะ สังเกตศพที่แบบว่าอายุเป็นร้อย ๆ ปี อย่างเงี้ย กะโหลกศีรษะนะคะ มันก็ยังมีส่วนผุกร่อน แต่ว่าฟันเนี่ยมันเป็น <tsk> ส่วนที่มีแคลเซียมสูงที่สุดอะ มันก็จะยังคงรูปของมันอยู่ได้ อืม มีใครสงสัยอะไรไหม ถามมาเลยเร็ว อยากให้ถาม เร็วเด็กๆ อ่ะ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว อย่างงั้นวันนี้การเรียนการสอนในชั่วโมงนี้ ครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะเด็กๆ แล้วก็ใครที่ยังทำงานไม่เสร็จสิ้นนะคะ ก็ไปจัดการให้เรียบร้อยด้วย ไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สำหรับชั่วโมงนี้สวัสดีค่ะทุกคน